โอเคยาฮูสวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมลูกผู้ชายหัวใจจอยสติ๊กนะครับ เปลี่ยนชื่อ เดิมแล้วนะ กลับมาเปลี่ยนชื่อช่องเดิมแล้วจากสกังเกมเมอร์เป็นลูกผู้ชายหัวใจจอยสติ๊กเหมือนเดิมแล้วนะครับผม เกมวันนี้ที่จะมาเล่นนะครับ เป็นเกมที่ สร้างโดยคนไทยนะครับผมทำโดยคนไทยนะฮะ Create by the book คุณนุชหรือเปล่านะ ชื่ออย่างนี้นะ โดยใช้ชื่อเกมว่า ไบรอัน ผจญภัยนะครับผมเห็น เขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกม อาร์ พี จี ในแบบ demo นะ ตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชัน demo เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ กดปุ่ม Z C หรือ Enter นะครับ เพื่อตอบตกลง กดปุ่ม X หรือ อี เอส ซี เพื่อยกเลิกนะครับ เอฟ ห้า ปิดเปิด Full Screen เอฟ หก ปรับขนาดหน้าจอ กรุณาตั้งชื่อสำหรับช่องบันทึกเกม ชื่อก็ ชื่อผมเลยละกัน Makee นะครับ มา ช่องนี้เลยนะ ทับเลยละกันนะฮะ จริงๆผมเล่นไปนิดหน่อยเองนะ เกมนี้ ระบบบันทึกเกมเป็นระบบบันทึกอัตโนมัติไม่สามารถบันทึกด้วยตนเองได้นะครับ เขาบอกว่าในเวอร์ชัน demo เนี่ยยังไม่มีฉากเนื้อเรื่อง ก็จะมีแต่เวอร์ชันเต็มนะฮะ แสดงว่า เนื้อเรื่องอารมณ์ง่ายๆ มีเจ้าหญิงถูกจอมมารลักพาตัว เราคือไบรอันมีความมุมานะจะเดินทางไปช่วยเจ้าหญิงที่อยู่แดนไกล จึงทำการจากลาแม่ของตนเองเพื่อท่องสู่การผจญภัยในโลกกว้างที่เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย จบการเล่าเรื่องในเวอร์ชัน demo ขอตัดเข้าสู่ตัวเกมเลยจ้า คุณคุณแม่ <laughs> ได้ข่าวว่าลูกจะไปช่วยเจ้าหญิงจากจอมมารอันแสนชั่วร้ายแม่ภูมิใจในตัวลูกมากๆแน่นอนครับคุณแม่ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยล่ะ ว่าแต่ปกติลูกยิ่งเป็นคนโชคไม่ค่อยดีสมชื่อไบรอัน ไบรอันนี่มันแปลว่า คนดวงซวยเหรอจริงเหรอ จะไม่เป็นอะไรแน่เหรอ ผมโตแล้วครับไม่ต้องเป็นห่วงลูกคนนี้จะสร้างบริษัทชิ้นโตให้โลกได้จารึกครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น ได้ฟังแม่แล้วก็ได้ฟังแล้วแม่ก็โล่งอกขอให้ภารกิจช่วยเจ้าหญิงเป็นไปได้ด้วยดีนั่นลูก อ่ามีการบอกนะครับไปหาลุงข้างหมู่บ้านเราด้วยลุงแกอัธยาศัยดีน่ายกย่องเผื่อเขาจะให้คำปรึกษาได้ ได้เลยครับ ลาก่อนครับแม่ผมจะกลับมาพร้อมกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ครับ โชคดีเดินทางปลอดภัยนะลูกอวยพรกันสักขนาดนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ กดปุ่มลูกศรเดินไปยังทิศทางที่ต้องการกดปุ่ม Z หรือ Enter เพื่อพูดคุยมีปฏิกิริยากับสิ่งของต่างๆกด X หรือ อี เอส ซี เพื่อเปิดเมนูหรือยกเลิกนะครับกด C ปุ๊บ อ่า checkpoint แล้วครับ สำรวจก่อนมีอะไรบ้าง เอ้ยจะเอ้ย ชิป เอ้า ตายเลยเหรอ เออ จริงดิ อ่ะ อีกรอบนึง อ๋อ นี่เขาไม่ให้เดินตรง ถ้าเดินตรงนี่สะดุดใช่ไหม โอเค อ้อมก็ได้ โอเค เรามาถึงบ้านเกิดแล้วนะฮะ ข้างนอก โอ้ เป็นเกมแบบสไตล์แบบเขาเรียกอะไรนะ เครื่องเหมือนเครื่องซูเปอร์อ่ะ อืม เหมือนเครื่องซูเปอร์ แปดบิต สิบหกบิตนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ คุยกับพี่กันหน่อย ชาวบ้านผู้หวังดีบอกว่าไฟกองนี้ร้อนฝุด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  ถ้าแตะนิดเดียวแล้วก็ตายเลย ไหนข้าไม่เชื่อ เอาแล้วไปแตะทำไม โอ้ย เฮ้ย อ่ะเริ่มใหม่นะฮะ แม่ อ่ะเชื่อแล้วว่าร้อนจริง โอเค อ้อมก็ได้ อ่า เดินขึ้นไปนะครับ อ่า อ่า นี่ใช่ไหมคุณลุงที่แม่เขาบอกว่าให้ไปล่ำลาก่อน จะออกไปท่องโลกกว้างช่วยเจ้าหญิงเหรอ ข้าประทับใจมาก ไปดีมาดีละไอ้หนุ่มเอ้ย อ่า อวยพรเสร็จสับนะครับ ไปลาจบแค่นี้แล้วก็ เอ้า มันมาตรงไหนอะ เอาใหม่ เออ เกมมันก็กวนตีนดีนะ <laughs> เออ นะ โอเค นี่ต้องลามใหม่อีกรอบใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตะกี้เดินไปทางขวา ตะกี้เดินไปทางขวา ไม้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันจะหล่นใส่ใส่หัวเรา เพราะฉะนั้นเดินไปทางซ้าย โอเค ลงแล้วนะครับ แผนที่โลกนะฮะ โอ้ ใช้ได้เลย อย่างกับ Final Fantasy เนี่ย คนไทยทำใช้ได้นะฮะ ชอบชอบชอบ อ้าว บ้านหลังนี้เป็นไงหนอ ผมไม่ไว้ไม่ไว้ใจไอ้ตรงนี้จริงๆว่ะ เข้าไปบ้านก่อนละกัน เจอคุณลุงคนหนึ่งนะฮะ หลานจะไปช่วยเจ้าหญิงใช่ไหม ช่างเด็ดเดี่ยวเหลือเกิน ลุงจะสนับสนุนด้วยการให้อาวุธและเครื่องป้องกันเบื้องต้นละกันนะ น่า มีของดี มีของดี ดูดิ ดาบโง่ๆ อะไรอ่ะ เคาะกะลัวกะลัว โลกกะกาก โอ้ย ชื่อเป็นมงคลมาก ชื่ออาวุธนี่แบบมงคลสุดๆ เพลง เอาละหนทางยาวไกลไปช่วยเจ้าหญิงให้ได้ล่ะ อย่าลืมไปเอาของในหีบด้านบนด้วย มันอาจช่วยเจ้าได้ในอนาคต มันช่วยยังไงอ่ะ ถ้าอยากให้ข้าช่วยอะไรเพิ่มเติมทักมาได้ตลอดนะ ครับ อ่า มีวิธีบอกนะฮะ กดปุ่ม X หรือ อี เอส ซี นะครับ เข้าสู่หน้าจอเมนูแล้วไปที่เครื่องสวมใส่ ก็ใส่ดาบโล่แล้วก็ชุดเกราะสามอย่างนะฮะ แหม มี มีการเตือนนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ใส่ก็ได้ ใครเขาคิดชื่ออาวุธเนี่ย ดาบโง่ๆ <laughs> โลกกากา เกราะกันลัวกันลัว ตาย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  ขอเปิดนะฮะ ยา อ๋อ กด X หรือ อี เอส ซี ไปยังเมนู แล้วก็เลือกสิ่งของใช้งานสิ่งของต่างๆที่มีได้ งั้นผมจะยังไม่ใช้ละกัน ไว้ใช้ในกรณียามจำเป็นละกันนะ สำหรับยา checkpoint ละครับ ออกแล้วนะ เฮ้ย เอ้า ไอ้แก <laughs> ชนได้ไงเนี่ย โอ้ ห้ามเดินตรง โอเค อ่า เลี้ยวขวา เดินออก ออกไงเนี่ย งี้เหรอ โอเค ได้ละ อ่า แผนที่โลกครับ เอาละ เข้าป่าแล้วฮะ ต่อจากนี้ไปจะเริ่มมี monster แล้วนะ ระวังตัวให้ดีด้วย โอเคครับ จะระวังฮะ ในบางครั้งป้ายตามสถานที่ต่างๆ อาจบอกใบ้หรือช่วยเหลือไม่มากก็น้อย ไหนบอกใบ้ว่าอะไร ทุกคนในป่าแห่งนี้พูดความจริงเสมอ อ่ะ เราเชื่อ ด้านล่างจะเป็นทางไปสู่ทางออกจากป่า ด้านซ้ายไปแล้วตาย แล้วด้านบนล่ะ ด้านบนมีหีบสมบัติ เก็บดีไหม ลองดูแล้วกันนะ บอแบ <laughs> โอ้ อ่ะ ลงล่างเชื่อเขาหน่อย มีหลุมด้วยฮะ ไม่กล้าลงเลย กลัวตก มันต้องซวยแน่ๆ เฮ้ย เยลลี่คุงอาละวาด มันโปลิงและก็ล็อกแค่ชัดเลยเนี่ย สู้ไหม เฮ้ย ตัวกระจอกกระจอกสู้แล้วกันมา โจมตีเลย เยลลี่คุง เฮือโจมตีแปดสิบ แล้วมันโจมตีเท่าไหร่ โอ้ย ลบสามพัน โปลิงอะไรวะ ต้องมา checkpoint กันใหม่กับตรงนี้อีก โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ครับ ลุงบอกใช่ไหมว่าทางข้างล่างมันปลอดภัย เราก็จะไปตามนั้น เยลลี่คุง ขอหนีแล้วกันนะ เพนแล้วจ้า เอารอดเฉย โอเคครับ ปลอดภัย หนึ่งบวกหนึ่งเท่าสอง เออ จริงจริง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง อ้าว อือหือ สะดุดล้ม ก้อนหินสีเทาทุกก้อนมีสวิตช์อยู่ จะมีก้อนเดียวเป็นสวิตช์เปิดประตู หากกดถูกจะรอด หากกดผิดจะโดนระเบิดตาย เอาละสิ ขวาร้าย ซ้ายดี เป็นกลางแล้วกัน กดนะ จะกดจริงหรือ จริงสิ แน่นะ เอาแน่สิ ไอ้ ชิบหาย โอ้ย กลางไม่ได้ซ้ายอ่ะมา อ่ะกดจริงมา เอ้า ซ้ายก็โดน งั้นขวาละอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันอันไหนวะ คุณผู้ชมคิดว่าผมจะกดตรงไหนดี กลางไหม กระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอาแป้งที่ไหนผัดเอากระจกที่ไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทอง ร้องฮู้ซ้ายอ่ะมา อืม เอ้า จำจีไม่ได้ผล อ่ะลองอันนี้ดูหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้ I am sorry จักกะจี้หัวใจ I am ตกบันไดเพราะหัวใจจิ้มขี้อ่ะกลางมา ติดเถอะนะ ให้เปิดเถอะนะขอละมา เอ้าไม่เปิดอีก เฮ้ยมันไปยังไงอะ ไอ้สามก้อนเนี้ยผมไม่ไว้ใจอะผมคิดว่ามันต้องมีอีกสักก้อนมันต้องมีสักก้อนหนึ่งอะ จำได้ใช่ไหมครับว่ามันจะมีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งที่อยู่ มันจะมีตรงนี้ครับชั้นบนเนี้ยอ่าเนี่ยตรงนี้แหละ กดแล้วนะ จริงเปล่าจริง มีอยู่อันเดียวอะนะ ไม่บึ้มครับจริงด้วยเอารอดประตูเปิดครับสุดยอดไปแล้วนะเอาคุณลุงแกก็อืออย่าขวางสิครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ เอา โอเวอร์เฉยเลย ทีเนี้ยไม่พลาดแน่ อ่ะแต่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 นั่นแน่นั่นแน่ อะจะตัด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 อันยีเกือบไปแล้ว โอ้ยรอดมาได้ไงวะกู โอเค มาเจอประตูแล้ว ผู้หญิงผู้หญิงคนหนึ่งฮะอยู่หน้าประตูระหว่างซ้ายกับขวาก็ต้องมีอะไรแน่ๆประตูด้านซ้ายจะไปแล้วจะเจอระเบิดด้านขวาจะเป็นทางออกจากป่านี้ป่าเนี้ยเขาบอกว่า เอ็น พี ซี ทุกตัวพูดความจริงหมดเพราะฉะนั้นผมเชื่อครับไปทางขวาละกัน อ้าว อะไรอ่ะ โอ้โห กี่ตัววะนั่น สาม แปดตัวแม่เจ้า หนีหนีหนีมากันเยอะอ้าวหนีไม่พ้นอีก เอื้อทีเดียว โอ้ยสวยซ้ำสวยซ้อน คล้ายๆเหมือนผมมาเล่น Dark Souls สองอ่ะแต่เป็นเวอร์ชั่นแบบ อาร์ พี จี อ่ะ Final Fantasy อ่ะ เมื่อตะกี้เนี้ยผู้หญิงบอกว่าทางขวาเนี่ยจะเป็นทางออกใช่ไหมครับ งั้นเราลองไปทางซ้ายดูดิ เขาบอกว่าจะเจอระเบิด เอาก็เจอจริงนี่ระเบิดระเบิดไหม ไม่น่ะ อ่าไม่ระเบิดครับ โอเคมาเราไปดูกัน ข้างหน้ามีตาแก่คนหนึ่งครับ รับซื้อระเบิดในราคาหนึ่งล้านบาทรับจำนวนจำกัด อืม ไอเนี้ยถ้าผมขายเนี่ย แล้วผมเข้าไปด้านขวาเนี่ย ผมก็จะโดนไอ้เจ้าเยลลี่พวกแปดตัวนั้นนะฆ่าตาย ไม่ขายดีกว่าครับ อ่ะมาเยลลี่คุง สู้เนี่ยแหละใช้สิ่งของฮะระเบิดเลย ไปแล้วหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ้าว ยูฮูชนะครับ โอ้ยชนะแล้ว แต่ อี เอ็กซ์ พี มึงได้น้อยยังเลยแปดเอง มีอะไรดรอปบ้าง ไม่มีอีกต่างหากตาย เอาละ คนนี้คือใคร หากเดินกลับไปด้านล่างมีหีบสมบัติรอเจ้าอยู่ ด้านล่างเนี้ยเหรอ เฮ้ยมีจริงด้วย แม่งหลอกควายนี่ว่า อ้าว ซวยละกู มันหลอกเราฮะ มันหลอกให้เราไปเจอไอ้เยลลี่คุงอีกแปดตัว โอ้ย ทำไมโชคชะตามันช่างเล่นตลกกับข้าเยี่ยงนี้ ตายให้หมด ตายไปเลย เออ ผ่านสักที แม่ จะไม่เชื่อคนนี้เด็ดขาด จะไม่เชื่อ เอ็น พี ซี ตัวนี้เด็ดขาดเลย ออกแล้ว เย้ ออกมาแล้ว checkpoint ครับ เดินไปทางนี้ฮะ อ้าวหลงป่า ฮะ แค่หลงป่านี่ก็ over เลยเหรอ บ้าน่ะ ไม่ไปก็ได้ ความลับเกมนี้คือห้ามกินยาพิษเด็ดขาดเพราะอาจตายได้ แล้วยาที่เราได้มานี่มันยาอะไร เออ น่าคิดแต่ยังไม่กินแล้วกันนะ สวัสดี ท่านคงเป็นคนต่างแดน มีอะไรช่วยไหม ก่อนจะผ่านไปข้ามีเรื่องซีเรียสจะถามเจ้า คิดยังไงกับเพลงประกอบฉากของเมืองนี้เหรอ คิดยังไงเหรอ โคตรลิเกเลย ข้าก็คิดเหมือนกันเนอะ ถูกใจว่ะ โชคดีนะ เอ้ย อีนี่เป็นคนยังไง เฮ้ย มีร้านขายของด้วย อ่ะลงได้ เย่ ไอเทมนี้มีอะไรครับ เปิดดูหน่อยนะ หีบล้ำค่าจำเป็นต้องใช้กุญแจไข อ๋อ สมมุติมันต้องมีกุญแจ ซึ่งสามารถหากุญแจดังกล่าวได้ในหีบนี้ เอ้า หีบนี้มีกุญแจ หีบนี้เปิดอยู่ อะไรของ โอ้ย เข้าไปข้างในแล้วครับ ร้านขายอาวุธนะฮะ ขายดาบจ้า ขายดาบ ผมอยากได้ดาบจังเลยอ่ะ แต่ตังค์ไม่มี อันนี้อะไร ขายของเบตเตอร์เลต แอปเปิล ยา มีพลั่วด้วย หุ่นยนต์กันดุ้ม <laughs> หุ่นยนต์กันดุ้มคืออะไรอ่ะ จดหมายบอกรัก ผ่านละกัน ยังไม่มีตังค์ครับ อ่า มีบ้านอยู่หลังนึงนะ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจหน่อย ยาพิษ เอ้า ชิบหายประตูล็อก เฮ้ย ทำไงล่ะทีนี้ เนี่ยลองยานี้ดู ยาสามัญประจำบ้าน กินแล้วเป็นไง เอื้อ ยาพิษเหมือนกัน อ่ะที่กูเก็บมาตรงนั้นนี่คือยาพิษเหรอเนี่ย ขึ้นไป เอ้า เอ้ย บันไดขึ้นไม่ได้ ลื่น ข้างบนนะฮะ เราจะขึ้นไปนะครับ ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท มันต้องมีอะไรแน่ๆ เป็น เอ็น พี ซี เด็กผมคิดว่ามันน่าจะชอบอะไรสักอย่าง หุ่นยนต์กันดุ้ม จัดไป เอาละเรามาคุยกันดีกว่าครับ หวัดดีฮะพี่สบายดีไหมครับ ให้กันดุ้มเลยแล้วกัน อ่ะ พี่ให้กันดุ้มรุ่นล่าสุด พี่ให้จริงเหรอครับ ขอบคุณมากๆครับ จะไม่ลืมบุญคุณเลย ก็อย่างว่านะฮะ นิสัยเด็กนะครับ อ่า รอดมาได้หนึ่ง หนึ่งจุด เก่งจุงเห็นค่าด้วย เออ อ้าว ค่าผ่านประตู เก้าร้อย มีอยู่ สองร้อยเก้าสิบ ไม่จ่ายได้ไหม ไม่จ่ายก็ไม่ให้เข้า เอาไม่ให้เข้าด้วย เจริญละ ค่าผ่านประตูมัน เก้าร้อย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะซื้อได้อย่างเดียวก็คือ พลั่ว อ่ะ เรามาซื้อหน่อย ผมมีสังหรณ์ว่าผมจะต้องเจออะไรกับไอเด็กนรกตัวนี้แน่ๆ สิ่งของ ใช้พลั่ว โอเคได้ละ มา เตะมาเลย เออ ได้ผลครับ หล่นลงไปเรียบร้อย ไม่ได้แอมกูหรอก <laughs> โอเคมา ค่าผ่านประตู เก้าร้อย อ่ะ จ่ายให้ ขอบคุณที่ใช้บริการ เอาตังค์ไปซื้อเหล้ากิน บ๊ายบาย เอ้า ไอ้ อ่ะ อย่างน้อยเราก็ออกมาได้ครับ checkpoint ใหม่นะฮะ มา มีสวิตช์แดงอยู่จุดหนึ่งนะฮะ ทำไงดีอ่ะ อ่า มันเปิดทางให้นะฮะ โอเค กดนะ โอ้ย เอ้า เดี๋ยว ตะกี้มันอะไร อีแน่ เฮ้ย กดได้เฉย ทำลายได้ เออ แปลกครับ มีค้างคาว เอ้า แสบตา คนเราก็โรคจิตดีนะฮะ แสบตาก็ตายได้ เออ ประหลาดนะครับ ทางเดียวครับ เราคงต้องสู้กับค้างคาวแล้วล่ะครับ ต้องการผ่านทางนี้ต้องผ่านศพข้าไปก่อน จัดให้ ค้างคาวคุงอาละวาด อ่ะ ตีมัน ช่า สามสี่ มันตีเราสี่สิบ ตีอีก สามสามมันตีอีกสามเจ็ด ตีต่อ สามแปด ตีสี่สอง เอาสิ ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป สี่เจ็ด ลุ้นกันครับมา เย้ เย้ โอ้มองเท่งครับ ไม่รอดฮะ มีของมา ดาบยาวๆ โอ้ยผมเจอแล้วครับ ใส่เลย ดาบโง่ๆออกไปซะนะดาบยาวๆมาแล้วนะฮะ ลงมาตรงนี้ อ้าว ลงผิดที่ ชีวิตเปลี่ยนเลยฮะสงสัยผมต้องผ่านอย่างนี้หรือเปล่า อ่านี่ไง ร่มชูชีพ อ๋อ เราต้องมาเก็บร่มชูชีพตรงนี้แล้วก็ เพื่อเอาไว้ใช้ครับ เนี่ยทางเนี้ย ใช้ครั้งเดียวทิ้งสามารถใช้ฟาด monster แก้ขัดในฉากต่อสู้ได้ แล้วมันใช้ยังไงอ่ะติดตั้งร่มชูชีพเรียบร้อยลงแล้วนะลองดู ไอ้ยา มันต้องแก้ด้วยวิธีนี้ฮะ โอ้สำเร็จสำเร็จ ทำได้ดีครับ เอาละ ผมก็จะต้องกลับเข้าไปที่ ประตูเดิมนะฮะที่เราเคยมาครับผม อ้าว สถิติตามตายตอนนี้นะฮะเจ็ดสิบสี่นะครับผม ก็ถือว่าน่าจะต้องใช้ดาบยาวๆสู้กับค้างคาวนะฮะเรามาลองกันดู โอ้ตีทีร้อยห้าสิบเอ็ด โหดมาก ร้อยสามสิบเจ็ด ยังโหดครับบอกเลย มองเท่งละจ้า โอ้ อี เอ็กซ์ พี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแน่ เลเวลห้านะฮะ เลือดสามร้อยเก้าสิบเจ็ด เอ็ม พี เจ็ดสิบสี่ ได้เงินห้าบาทกับสมุนไพร ก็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 พอรับได้สู้ไม่ไหวแล้วไปแล้วครับบาย ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ checkpoint ยังไม่ขึ้นนะฮะ อ่าขึ้น checkpoint แล้วครับ ไปทางซ้ายเปิดอ่า ปิดเสร็จปุ๊บ ไปทางขวา เดินต่อ ขวาอีกรอบป่ะ อ่าจริงด้วย เอ้ยอ้าว เรียบร้อยเดี้ยงเลย ออกข้ามได้ เออแจ่มครับ นี่ก็ข้ามได้ เปิดนะ เอ้ย โห กับดักหลายชั้นจริงเลยเว้ย คนคิดเกมนี้นี่ ร้ายกาจจริงๆให้ตายเถอะ คารวะความสุดตีนของท่านมาก อ๋อ ถ้าตกลงไปตรงนี้ตาย ไปได้สักที่ไหม ที่ไหนก็ได้ ไม่ได้เลยสักที่ เพราะถ้ากระโดดลงไปนี่มีสิทธิ์เดี้ยงแน่ๆ นั่นไง เฮ้ย ก็พอหอมปากหอมคอกันเท่านี้นะครับสำหรับไบอันผจญภัยนะครับผมและเดี๋ยวขอตัด part นี้ก่อนละกันนะครับผมและเดี๋ยวยังไงเนี่ย part หน้านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นไอตัว demo version นี้ต่อให้จบนะครับเรามาดูกันครับว่าผมเนี่ยจะสามารถผ่านเจ้า demo เกมไบอันผจญภัยนี้ได้หรือไม่นะครับผม ขอบคุณนะครับผมสำหรับเอ่อ The Book คุนุชนะครับผมที่ create เกมดีๆแบบนี้มานะครับผมก็สนับสนุนกันนะครับเกมคนไทยฝีมือคนไทยนะครับสามารถไปลองโหลด demo เกมนี้มาเล่นได้ที่ brian dot splendid dot com นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับ brian dot splendid dot com นะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม subscribe นะครับผมที่ช่องนี้เลยนะฮะลูกผู้ชายหัวใจจอยสติ๊กนะครับผมชื่อนี้เลยนะครับผมและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับ part หน้ากับเกมนี้นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวจะต้องมาต่อให้จบอยู่ดีนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วก็สวัสดีครับ